ทำน้ำฟอกเบอร์รี่กันนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ จะเป็นพืชที่ขึ้นรวมอยู่กับบลูเบอร์รี่นะ วันนี้จะทำ2 กิโลฟอกเบอร์รี่2 กิโลน้ำตาลครึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลครึ่งกิโล นี่นะคะ หน้าตาเขานี่เขาจะขึ้นรวมอยู่กับบลูเบอร์รี่นะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ น้ำก็จะเป็นสีแดงมาก เราจะทำคล้ายๆแยมนะคะ เก็บในตู้เย็น เก็บในฟรีซเอาไว้ทาน เดี๋ยวจะไม่ใส่น้ำเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปคนตั้งไฟนะคะ คนให้ละลาย เทคนิคของคนพื้น เมืองของสวีเดนเขาจะทำเป็นกันทุกคนนะคะ เนี่ย เราปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันกับน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ เปิดไฟ เลข6เลยนะ พอน้ำตาลเขาเริ่มละลาย เดี๋ยวฟอกเบอรี่เขาก็จะละลายออกเป็นน้ำออกมา ธรรมชาติอยู่ด้วยกันนะคะ แบบนี้เลย เปิดไฟเลข6เลยนะคะ สูงสุด ตั้งไฟแล้วก็คนเป็นบางระยะประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เราเอาน้ำร้อน ใส่ขวดที่เราจะใส่ ฟอกเบอร์รี่ที่เสร็จแล้ว รอเลยนะคะ วอร์มขวดให้ร้อนเพื่อไม่ให้ขวดแตกนะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้ำจากธรรมชาติเขาจะออกมาเรื่อยๆ นี่นะน้ำเขาจะเยอะมาก นี่เราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะ เฉพาะน้ำตาลกับฟอกเบอร์รี่ นี่นะคะ นี่เห็นไหม จะเป็นวิตามินซีที่สูงมากนะคะ สวีเดนก็ถึงอนุรักษ์ ทุกหนทุกแห่งจะเป็นป่า มีแต่ฟอกเบอร์รี่ใต้ต้นสนนะมีฟอกเบอร์รี่และบลูเบอร์รี่นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปเก็บได้ บางคนถึงหน้าบลูเบอร์รี่เขาก็จะไปเก็บออกมาขายนะ ออกมาขายฝรั่งพื้นเพจริงๆอ่ะ ส่วนมากเขาจะไม่เก็บเขาจะคอยซื้อจาก คนที่ไปเก็บจากป่ามาขายนะคะ เนี่ยน้ำจะออกโดยธรรมชาติ เราก็ค่อยคนแล้ว ใช้ทัพพีบี้บี้บี้เลยนะ
Nice.
พอใกล้ได้แล้วเราก็เทน้ำร้อนออกจากขวดนะคะ เราก็ตักฟอกเบอรี่ใส่ขวดเลย ก็จะใส่ขวดเลยนะ ใส่ไม่เต็มแค่ค่อนๆคนสวีเดนทำเป็นทุกคนเขาจะทำแบบนี้เอาไว้ทานเลยนะคะ พอทำหมดก็เอาออกมาทำใหม่เขาจะแช่ฟรีซไว้เลยตัวฟอกเบอรี่สดนะคะบลูเบอรี่สดนะ ก็จะแช่ฟรีซไว้เลย นี่นะแล้วพอได้มามันจะแดงเป็นสีเลือดเลยนะคะ สีธรรมชาติเลย เป็นวิตามินซีสูงมากๆเลยนะ คนสวีเดนก็จะทานแบบนี้เลยนะคะ ทานกับนม ไม่ก็ ใส่กับสเต็ก หรือใส่กับสตาบูล่าอาหารพื้นบ้านของที่นี่นะคะ ค่ะ จะอร่อยมาก แบบรสชาติธรรมชาติแท้ๆเลย นะคะ เราจะทานกับนมนะฟอกเบอรี่เรา เรามาลองชิมกันเลย จะเปรี้ยวๆหวานๆนะ อร่อยมากเลย ค่ะ จะมีวิตามินซีสูงมากและทานอาหารเยอะแยะมากมายนะครับ